เราใช้ภูเขาน้ำแข็งมาเปรียบเปรยเพื่อให้เห็นรูปแบบต่างๆของการคุกคามทางเพศ กลุ่มที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ และการบังคับขู่เข็ญทางเพศ สาธารณชนจับจ้องสิ่งเหล่านี้ และฉันคิดว่าทุกคนเห็นพ้องกันว่าเราจำเป็นต้องแก้ไขมัน แล้วเราก็ยังมีประเภทที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งจริงๆแล้วคิดเป็นกว่าร้อยละเก้าสิบของการคุกคามทางเพศ เช่น การถูกแอบตัดออกจากกลุ่ม ไม่ได้รับอีเมลกลุ่ม ไม่ได้รับเชิญให้ร่วมงานในเรื่องที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญแท้ๆ เรื่องเล็กๆประเภทนี้แหละ ที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกไม่เข้าพวก มันเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนเคยเจอ เราพบว่าการคุกคามทางเพศที่เกิดขึ้นซ้ำๆสร้างผลกระทบเช่นเดียวกับ พฤติกรรมไม่พึงประสงค์ หรือ การบังคับขู่เข็ญทางเพศที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว มันจึงเป็นสิ่งที่เราละเลยไม่ได้